การไปดูช้างก็ไปศึกษาเรื่องภูมิศาสตร์ เรื่องพื้นที่ เรื่องอะไรต่ออะไร เรื่องอาชีพ เรื่องการทำมาหากินของคน ว่าทำแบบไหนมันถูก ทำแบบไหนมันผิด การทำอาชีพ การทำเศรษฐกิจ เพราะเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นจากกระดูกสันหลังของชาติ อาหารเป็นอุปสรรคกับการปฏิบัติ แล้วมันจะไปถึงการนอน มันจะตื้อ มันจะตื้อ พิจารณาอะไรมันก็ไม่คล่อง เหมือนกันกับมันแห้ง ให้มันแสบท้องทั้งวัน พิจารณาอะไรมันก็คล่องแคล่วว่องไว เราจะคิดอะไร สติปัญญามันก็ลื่นไปเลย แต่พอเรายัดเต็มอัตราเมื่อไหร่ก็อืด หนัก ไม่อยากลุก ทุกวันนี้อาตมายังฉันอาหารขนาดกลางกับละเอียดบวกกัน บางวันก็ อย่างเมื่อวานนี้มั้ง หรือวันก่อนนั้นมีพริกกะปิ อาตมาก็เอาแต่พริกกะปิคลุกข้าว กินแค่นั้น แล้วก็แสบท้อง มือนี่ยังถูกกลิ่นกะปิอยู่เลย <laughs> ขนาดล้างอย่างดีแล้วยังถูกกลิ่นกะปิอยู่ ยังไม่แก่นะ ถ้าแก่นี่จะต้องกินข้าวคลุกกับแตงโม ถึงแก่ ถ้ากินคลุกกะปินี่ยังไม่แก่ คลุกกะปิ คลุกน้ำพริกแค่นั้น ผักก็จะเป็นผักที่เชื่อถือได้ก็พอกินอยู่ ถ้าเป็นผักที่เชื่อถือไม่ได้ก็ไม่กิน ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เปลี่ยนวิธีทำใหม่ ต้องทำให้มันสบาย ให้มันเป็นธรรมชาติ ค่อยๆดูอะไรที่มันเกิดขึ้นมา ฐานที่ตั้งของมันอยู่ที่ไหน ที่ตั้งของอารมณ์อันนั้น เราต้องไปเห็นที่เกิด แล้วก็ต้องไปเห็นที่ดับ เราอย่าไปด่วนให้มันดับ แล้วเราก็อย่าไปไม่อยากให้มันเกิด ให้มันเกิดขึ้นมาเลย อะไรก็ตาม มันอยากเกิดอะไรก็ให้มันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติของมัน พอเราเข้ามาศึกษาธรรมชาติ อะไรที่เป็นธรรมชาติก็ของที่มันเกิด แล้วมันตั้งอยู่ แล้วมันดับไป ถึงเราไม่ไปจ้องมัน มันก็ดับไป เพราะมันเป็นธรรมชาติ แต่การที่มันเกิดและการที่มันตั้งอยู่และดับไปเราได้อะไร มันต้องไปดูของที่เราได้ เรามีสติมากขึ้นมาไหม เรามีปัญญามากขึ้นมาไหม ของที่เราได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อะไรเลย อะไรเกิดขึ้นมาเราก็ไม่ได้อะไรเลย อะไรตั้งอยู่ก็ไม่ได้อะไรเลย อะไรดับไปเราก็ไม่ได้อะไรเลย มันต้องมีของที่เราได้กับของที่เราเสีย วันหนึ่งผ่านไปหนึ่งคือเราเสียอะไรไป เราเสียอายุ มันก็ยัดเยียดเอาความแก่มาให้เรา ปีหนึ่งผ่านไป พ.ศ. หนึ่งผ่านไป นั่นมันเสียอะไรที่เราต้องเสีย ก็คือเราเสียอายุชีวิตของเรา เรี่ยวแรงของเราหมดไปตาม พ.ศ. นั่น เราต้องเห็นแจ้งกับสิ่งต่างๆ ที่มันมีอยู่ในร่างกายของเรา เราภาวนา ภาวนาอะไร เราพิจารณาอะไร เราทำอะไร มันต้องถามตัวเอง ที่ว่าธรรมะมันอยู่ทั่วไป มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในกายของเราอย่างเดียว หรือมันมีอยู่ทั่วไป ภายนอกก็มี ภายในก็มี ก็ดูมเหสีพระเจ้าพิมพิสาร เขาไม่ยินดีในการที่จะมาเห็นลูกในตัวของเขา แต่พระเจ้าพิมพิสารว่าที่พำนักของพระผู้มีพระภาคที่ให้อาหารเต่าและกระแต มันเป็นที่รื่นรมย์ มันเป็นที่สวยงาม มันเป็นที่ไม่เหมือนกับสมัยที่เราให้อาหารเต่าและกระแต มาตอนนี้มีผู้เจ้าประทับแรมอยู่ มีพระสงฆ์สาวกอยู่ รื่นรมย์ทั้งนั้น มีภิกษุสงฆ์เป็นหมื่น 20,000 ไปที่ไหนก็ตาม นางเขมาก้าวขาออกจากห้องบรรทมก็ได้ยินนะ ว่าวัดเวฬุวัน เป็นที่รื่นรมย์ เป็นที่พำนักของพระผู้มีพระภาคอะไรต่ออะไร ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมา มเหสีนี่จะได้ยินคำว่าสวยงาม เพราะเธอเป็นคนสวย คนเป็นคนงาม ก็ธรรมดาพระราชินีก็เป็นคนสวย ถึงได้เป็นพระราชินี เป็นบุคคลที่มีบุญวาสนาบารมีพอสมควร เอ๊ะ แต่ก่อนเราก็เคยไปให้อาหารเต่าและกระแต ก็ไม่เห็นมันมีอะไร มาบัดนี้ว่าพระผู้มีพระภาคไปประทับแรมอยู่ที่นี่ พำนักอยู่ที่นี่ มีกุฏิวิหาร มีพระสงฆ์เป็นหมื่น 20,000 องค์ ก็ลองดูว่าคนไปอยู่ในป่า 20,000 คน มันจะต้องมีอะไรบ้าง มันก็ต้องมีที่พัก มีที่พัก มีวิหาร มีอะไรต่ออะไรต่างๆ วันหนึ่งก็ขอพระราชานุญาตจากพระเจ้าพิมพิสาร อยากไปเยี่ยมวัดเวฬุวัน พระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ว่าอะไร ก็ไปก็ไป อยากไป ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ไป พอไปก็เลี่ยงไป ไม่เข้าไปหาพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปเลี่ยงๆ ข้างนอก ไปเห็นพระสงฆ์สาวกแต่ละองค์ก็เป็นพระที่รู้จักทั้งนั้นนี่ เป็นข้าราชบริพารมาก่อน บางองค์พระคุณเจ้า บางองค์ก็มาจากกบิลพัสดุ์ บางองค์ก็มาจากราชคฤห์ ส่วนใหญ่ก็มาจากราชคฤห์กับกบิลพัสดุ์ที่มาอยู่นั้น 20,000 องค์ ก็ถามองค์ไหนที่เป็นพระเถระ รู้ท่าทางว่าเป็นพระเถระ เราก็ไปถาม ไปคุย ท่านมาจากเมืองไหน อะไรต่ออะไร คุยกันไปคุยกันมา บัดนี้มันก็เป็นเวลาบ่าย พอเป็นเวลาบ่ายพระเจ้าพิมพิสารก็มา พอการมาของพระเจ้าพิมพิสารเป็นยังไงก็ปิดถนน การปิดถนนเขามีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เวลาพระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จที่ไหนก็ตามเขาจะปิดถนน มันเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีปฏิบัติมาแต่ครั้งพุทธกาล ตัวออกไปก็ออกไม่ได้เพราะเขาปิดถนน มันจะสวนกับขบวนของพระเจ้าพิมพิสาร เขาจะไม่ให้ใครเดินทางเลยในระหว่างพระเจ้าพิมพิสารเสด็จ ตัวเองก็รู้จักธรรมเนียม พอพระเจ้าพิมพิสารมาฟังเทศน์พระเจ้า พอนั่นแล้วก็กะว่าจะเลี่ยงๆออกไปข้างท้ายอาสน์สงฆ์ไปทางโน้นไม่ให้เห็นใคร แล้วก็ออกประตูไป แต่ประตูมีอันเดียวไม่มีหลายประตู พอเลี่ยงไปเลี่ยงไปแล้วไปเหลือบเห็น เทวดาที่มีรูปสวยงามกว่าตัวเองอีก พอเหลือบเข้าไปเห็น เป็นคนถวายงานพัดพระพุทธเจ้า ธรรมดาจะเป็นพระโมคคัลลานะหรือพระสารีบุตรหรือพระมหากัสสปะเป็นคนถวายงานพัด แต่มาเที่ยวนี้กลับกลายเป็นเทวดา พอเห็นเทวดายกพัดขึ้นมามันสวยนี่มันงาม คนสวยทำอะไรก็สวยไปหมด ดูเพลินใจไปเลย พอเพลินใจไปเพลินใจไปบัดนี้ก็ มันก็เริ่มบอกความชรา บอกความชราค้ำค่า ยกพัดขึ้นมาก็จะไม่ไหว ที่แรกยังยกพัดมือเดียวนี้ยกสองมือเลย ยกพัดขึ้นมาวางพัดลงไปกับชราค้ำค่า สุดท้ายมาก็หงายท้องตาย ยกพัดขึ้นมาแล้วหงายท้องตาย ก็บอกตัวเองได้ว่าเฮ้ยคนสวยอย่างนี้มันตายด้วยเหรอตายมันก็ตายให้เห็น ขนาดคนสวยขนาดนี้มันยังตายเลย แล้วเราทำไมจะไม่ตาย สุดท้ายมันก็พอรู้เห็นความตายเท่านั้นจิตมันตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปเลยทำลายสังโยชน์ในชั่วขณะจิตเดียวทั้ง10ข้อ เมื่อจิตมันตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค สิ้นอาสวะกิเลสได้พร้อมปฏิสัมภิทาญาณ มีสติปัญญาเหมือนกับพระสารีบุตร พระนาง มเหสีพระเจ้าพิมพิสาร ภายหลังมาก็ พอพระเจ้าก็แสดงธรรมอริยสัจสี่จบ เธอก็ได้เป็นพระอรหันต์ แล้วก็ขอเข้าเฝ้าพระเจ้า คนก็เห็นอยู่แล้วนี่ ก็เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว คนที่มาฟังเทศน์ พอเห็นว่าจะเดินไปทางนี้เขาก็เปิดทางให้ พอเขาเปิดทางให้ก็ไปถวายสักการะพระเจ้า เสร็จแล้วก็มา ทำ ถวายความเคารพ กับพระเจ้าพิมพิสาร ว่าหม่อมฉันนี่กตังพรหมจริยังแล้ว อ้าวแล้วเธอทำยังไงนะ แล้วพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารก็เลยพาเข้าเฝ้าพระเจ้า เมื่อเธอได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วจะอยู่ยังไงจะทำยังไง ถ้าเธออยู่ กลับไปเป็นมเหสีอย่างเดิม เธอจะอยู่ในฆราวาสวิสัยนั้นได้แค่7 วัน แต่ถ้าเธอออกมาเป็นนักบวชเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีสองคำนะ คำว่าเธอออกมาเป็นนักบวชหรือเป็นผู้ปฏิบัติ สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ชั่วอายุไข วันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของพระเจ้าพิมพิสารนะบัดนี้จะทำยังไง อยากเห็นเธอมีอายุชีวิตอยู่ไปจนจบอายุไข หรือพระเจ้าพิมพิสาร อยากเธอให้เอาเธอกลับไปเป็นมเหสีอย่างเดิม พระเจ้าพิมพิสารก็เลยตัดสินใจให้ออกบวช เป็นภิกษุณีองค์ที่สองหรือองค์ที่สาม ในจำนวนภิกษุณี13องค์ แต่องค์ที่9นี่กรุงธนเถรี คนเมืองราชคฤห์กรุงธนเถรีก็คนเมืองราชคฤห์ ฉะนั้นทำยังไงที่จะเป็นธรรมชาติ เราต้องพิจารณาให้เป็นแบบธรรมชาติ พยายามวางกายให้เป็นธรรมดาของมัน วางใจให้เป็นธรรมดาของมัน การหยิบยกขึ้นมาพิจารณาก็พิจารณาแบบธรรมชาติ ให้เห็นตามความเป็นจริงของมันเท่านั้น ไม่ได้เสกสรรปั้นยอ ไม่ได้ปรุงแต่ง